Episode 13 Song and Game นะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ เป็นเรื่องของเพลงและเกม เราจะมาแปลเพลงกัน เพราะครูร้องไม่เป็น ครูเคยสอนเพลง Holiday ไปแล้วตอนคลิปต้นๆนะคะ ไปใช้เพลงนั้นแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายในเพลงกัน แล้วก็จะมาเล่นเกมตอบคำถามกันนะคะ อ่ะ เปิดหนังสือไปเลยค่ะ หน้าเท่าไหร่ หน้าเท่าไหร่ลูก หนังสือแบบฝึกหัดหนังสือเรียนนะคะ Holiday เจอหรือยังคะ Holiday อยู่หน้าเท่าไหร่ ใครเจอหนังสือแล้ว บอกเลยอยู่หน้าเท่าไหร่ Holiday อยู่หน้าเท่าไหร่คะลูก เปิดนะคะ Sing along เปิดหนังสือหรือยัง อ้าว อ่านตามครู Holiday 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 Holiday. Oh, how I love holiday. No school for a week or two. We can do what we want to. We had a holiday by the sea. We swam, sail, and surf with glee. On the beach, we lounged and played. Everyone enjoyed the holiday. We had a holiday in the mountains, and I want to go there again. We went cycling and climbing, and we were all so excited. Holiday, holiday, holiday. Oh, how I love holidays. No school for a week or two. We can do what we want to. นะคะ อ่ะ ทีนี้มาแปลกัน Holiday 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 นักเรียนแปลออกอยู่แล้วล่ะ วันหยุด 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 ใช่ไหมคะ Oh, how I love holiday เป็นคำอุทานนะคะ นักเรียนเห็นเครื่องหมายนี้ใช่ไหม ทำไมฉันถึงจะรักวันหยุดได้ขนาดนี้ ประมาณนั้น How I love รักได้ขนาดนี้เลย No school รักเพราะอะไร ไม่ต้องไปโรงเรียน for a week or two ไม่ต้องเรียนสักหนึ่งอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ We can do we want to ฉันพวกเราเนี่ยสามารถทำทุกอย่างได้ที่พวกเรา want to ต้องการ We had a holiday by the sea. พวกเราก็จะไปวันหยุดที่อะไรคะ ทะเล We swam ว่ายน้ำ sail เล่นเรือใบ and surf เล่นเซิร์ฟด้วย with glee. Glee ตัวนี้แปลว่า ด้วยความมีความสุขอะมีความสุขยินดีประมาณนี้นะคะ On the beach we laughed บนชายหาดเราจะหัวเราะ and play แล้วก็เล่นกัน Everyone enjoyed the holiday. ทุกคนก็จะสนุกกับ holiday. We had a holiday in the mountain. เราก็จะไป holiday ที่ภูเขาบ้าง ที่ทะเลนี่ไปทำอะไรคะ ไป swam ไป sail ไป surf ไป laugh แล้วก็ play ทีนี้ถ้าไปภูเขาล่ะ And I want to go there again. แต่ฉันก็อยากไปอีกครั้งหนึ่ง We went cycling and climbing. ไปขี่จักรยาน เสือภูเขาไปปีนเขา And we were all so excited. แล้วพวกเราก็จะมีความตื่นเต้นกับกีฬาบนภูเขา Holiday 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 วันหยุดวันหยุด How I love holiday. ทำไมฉันถึงจะรักมันได้มากขนาดนี้ เพราะ no school for a week or two ไม่ต้องเรียนตั้ง1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ We can do what we want to. แล้วเราก็ทำสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ อันนี้จะมีงานหนึ่งชิ้นค่ะหนึ่งชิ้น ฟังให้ดีๆนะคะ งานของครูในชิ้นนี้ก็คือ ให้นักเรียนอ่าน เป็นทำนองเพลง คิดเองเลยค่ะนะ Holiday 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 oh how I love holiday อะไรอย่างเงี้ยเนาะ No school for a week for two อะไรก็ว่าไป ลองให้เป็นทำนองเหมือนแต่งเพลงอะค่ะ คิดเองแล้วอัดคลิปส่งนะคะ ส่งนะคะ ส่งส่งส่ง ให้เวลาในการคิดและทำ2วัน ส่งนะลูก เป็นคะแนนการอ่าน เพราะฉะนั้นต้องฝึกอ่านตามตรงนี้ก่อน ฟังเสียงก่อน เมื่อกี้ครูให้อ่านตามไปทีหนึ่งแล้ว ใช่ไหมคะ ฝึกอ่านตาม แล้วเอามาเป็นทำนองนะเช่น Holiday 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 oh how I love holiday no school for a week for or two we can do what we want to อะไรแบบนี้เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งแต่นักเรียนต้องไปคิดทำนองเองนะ ไม่ให้ทำนองแล้วนะ อย่ามาตามนะ Holiday, holiday, holiday. Oh, how I love holidays. No school for a week or two. We can do what we want to. We had a holiday by the sea. We swam, sailed and surfed with glee. On the beach, we lounged and played. Everyone enjoyed the holiday. We had a holiday in the mountains, and I want to go there again. We went cycling and climbing, and we were all so excited. Holiday, holiday, holiday. Oh, how I love holiday. No school for a week or two. We can do with what we want to. คะแนนจะมี2ตอนนะคะ ตอนที่1คือออกเสียง ตอนที่1ก็คือการออกเสียงของนักเรียน ออกเสียงถูกไหม ตอนที่2ทำนองเพลง เนาะ ใครไม่อยากส่งก็หายไป20คะแนนแล้ว แล้วแต่เธอนะ ส่งนะคะ อัดคลิปส่งครูนะ อ้าว ชิ้นที่1แล้ว ต่อไป มาดูชิ้นที่2ค่ะ มาดูชิ้นที่2 เปิดไปที่หน้าเกมลูก หน้าเกมนะคะ ดูหน้าเกมนะคะ ดูตามไป Play the game. We need a marker and coin. อันนี้ก็คือวิธีการเล่น แต่เราจะไม่ได้เล่นเกมกัน เพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราจะมาใช้วิธีการจัดการกับคำถามที่อยู่ในเกมแทนนะดูนะคะ Start ช่องแรก เริ่มตรงนี้ค่ะ ข้อ1บอกว่า Name the places you want to go. Name the places you want to go or name three places you want to go. ให้บอกสถานที่3แห่งที่นักเรียนอยากไป สมมุติถ้าเป็นครู ครูก็จะบอกว่า Japan London France หรือจะเป็น USA Australia New Zealand อะไรก็ว่าไป หรือเชียงใหม่ ระยอง กรุงเทพก็ได้ สถานที่ที่อยากไป3แห่งนะคะ Name three places you went last year. อะไรคะ Name three places you went last year. 3แห่งที่นักเรียนเคยไปเมื่อปีก่อน ของครูก็จะเป็นอะไรคะ Korea ไปเกาหลีมา ดานัง อันนี้อยู่เวียดนาม แล้วก็ไปสิงคโปร์ นักเรียนเคยไปต่างจังหวัดตรงไหนบ้าง หรือไปหาดพลา ไปหาดพยูนใกล้ๆบ้านก็ได้ 3แห่งที่เคยไป ไปเซ็นทรัลไปได้หมดนะคะ Name two animal in Australia. สัตว์2ชนิดที่ดังๆมาก เป็น symbol ของออสเตรเลีย รู้แล้วไม่ใช่เหรอ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ Where is the Eiffel โอ้ข้อ 4 ก่อนเนาะ ครูสลับทางและข้อ 4 อยู่ทางนี้นะคะ โทษที ข้อ 4 อยู่ทางนี้ลูก ข้อ 4 ครูไปและข้อ 5 อันนี้ข้อ 6 7 8 9 10 11 12 โอเค ข้อ 4 บอกว่า What do you carry your clothes in where you travel? Carry แปลว่านำไป your clothes เธอเอาเสื้อผ้าเธอไปยังไงเวลาไปเที่ยว ใส่อะไร What do you carry อะไรที่เธอใช้บรรจุเสื้อผ้าเวลาไปเที่ยว ข้อ 5 ถามว่า What the past form of do? Past form แปลว่าอะไรคะ verb ช่องที่ 2 ของคำว่า do อันนี้ง่ายเนาะ ข้อ 5 ไม่มี ข้อ 6 ไม่มี มาข้อ 6 นี้เป็นข้อ 7 ค่ะ Where is the Eiffel Tower? Where แปลว่าอะไรลูก Where Eiffel อยู่ไหนนั่นเอง ข้อที่ 7 Where were you at 9 o'clock yesterday? เมื่อวานนี้ 9 โมงอยู่ไหนคะ อยู่ไหนเผอิญเมื่อวาน 9 โมงครูอยู่โรงเรียนค่ะ ครูก็ตอบว่า school นักเรียนอยู่ไหน อยู่ home อยู่ Lotus อยู่ Big C อยู่บ้านเพื่อน อะไรก็ว่ามา What is the past form of have? เหมือนข้อนี้เลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ นะ ตอบได้นะ ต่อไปข้อที่ 9 Name three things you did before bed last night. Three things สามสิ่ง you did เธอทำ before bed ก่อนที่จะทำไมคะ bed แปลว่าอะไร bed ไม่ได้แปลว่าเตียงนะ แปลว่าเข้านอน อะไรที่ทำก่อนเข้านอนเมื่อวานนี้ ถ้าเป็นครูก็อะไรคะทำคลิป make a clip, watch television and listen music อย่างนี้ก็ได้ค่ะทำคลิปดูทีวีแล้วก็ฟังเพลงนะคะ อ๋อครูตอบไว้นี่ <laughs> ชอบ Lazada ชอบมาก watch TV make a clip สมมุตินะคะ เนี่ยนี่ครูนะ นักเรียนจะมาทำแบบครูไม่ได้นะ เพราะนักเรียนไม่ได้ make clip ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ได้ช็อป Lazada เหมือนครู คิดซิว่าตัวเองทำอะไร อาบน้ำได้ไหม ได้นะคะ ส่วนมากก็จะดูทีวี คุยกับพ่อกับแม่นะคะ ต่อไปข้อนี้ถามว่าอะไรคะ ข้อ 10 What word do you need in this sentence? ให้เติมคำตัวเนี้ยค่ะ เติมคำช่องเนี้ยค่ะ ประโยคถามว่า what จุดจุดจุด you do last night? มันคล้ายๆ ข้อไหนวะ ไปลอกมาเร็ว ใส่เลย ใส่เลย ส่วนข้อ 11 ก็เป็น past form เหมือนข้อนี้ค่ะ แต่คำว่า eat เนาะและสุดท้าย 12 What is the past form of stay?
นะเป็นการตอบคำถามนะคะ ทีนี้ครูก็บริการนักเรียนได้แล้วเรียบร้อยมาตรงนี้เลยค่ะครูทำไว้ให้แล้ว ข้อหนึ่งถามเดิม Name three place you want to go สามที่ที่อยากไป Name three place you went last year สามที่ที่เคยไปเมื่อปีก่อน Two animal in Australia. Where is the Eiffel Tower? What is the past form of do? What do you carry your clothes in when you travel? คำตอบอยู่ตรงนี้ใส่ได้เลย Where were you at 9 o'clock yesterday? เมื่อวานนี้อยู่ไหนคะ น่าจะนั่งเรียนกับครูอยู่เนาะใช่หรือไม่ What is the past form ของ have นะคะ Name three things you did before bed last night สามประการที่ทำ ต่อไป What word do you need in this sentence? เติมอะไรดีตรงนี้ What is the past form of eat? What is the past form of stay? ในนั้นมี 12 นะครูเติมให้อีก 3 ข้อเพื่อจะได้ให้ได้เป็น 15 คะแนน Where did you play surf? Where แปลว่าที่ไหนใช่ไหมนักเรียน Play surf ที่ไหน What did you want when you went skateboarding? อะไรที่เธอ want เมื่อเธอไปเล่น skateboarding ให้บอกมา 4 รายการ นี่คือความต้องการใช้ ถ้าไม่มีมันจะเล่นไม่ได้ หรือมันจะไม่ save นึกถึงการ save ด้วยนะลูก What sport did you play? นักเรียนจะไปเล่นอะไร ถ้า you have racket, trainer and ball ตอบคำตอบมาตรงนี้นะคะปิ้นหน้านี้มาปิ้นหน้านี้มาแล้วเขียนคำตอบใส่ แล้วส่งมา แล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยให้บางส่วน และนักเรียนช่วยครูตอบทำในชั่วโมงเลยนะคะครูจะเก็บคะแนนตรงนี้อีกเท่าไหร่ลูก 15 ใช่ไหม เมื่อกี้ตรงนี้เท่าไหร่แล้วนะ ตรงนี้เท่าไหร่นะ 20 นะคะ วันนี้มีสอบ 2 ชิ้นนะคะ อันนี้ให้เวลาทำ2วัน แต่อันนี้เดี๋ยวเย็นนี้เฉลยได้เลยทำเลยค่ะ มีเวลาค่ะ Bye, see you.